สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อท้วมนะครับ วัดปากน้ำชุมพรนะครับ ปี 2525 นะครับ เหรียญที่เห็นนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อท้วมครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับ นี่คราวนี้เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อท้วมนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อท้วมจะเป็นแบบนี้นะครับ จีวรนะครับ จีวรก็จะมีความคมชัดประมาณนี้นะครับ นี่พื้นผิวเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ด้านข้างก็จะมีรอยเป็นคล้ายๆกระหนกด้านข้างเป็นลวดลายนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับ พระครูสุนทรวิริยา นุยุตนะครับ วงเล็บท้วมนะครับผม นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่ถ้าส่งให้เอียงเล่นแสงก็จะเห็นเม็ดตาอยู่นะครับ เม็ดตากลมอยู่ด้านในนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับ นี่ยัน5นะครับเส้นยันมีความคมชัดนะครับ นี่ตัวอักษรในยันก็คมชัดดีนะครับ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ ขอบข้างมีความเป็นตั้งฉากนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงดีนะครับ ขอบข้างนะครับ มีลักษณะตั้งฉากนะครับ นี่ วันนี้มาดูตัวอักษรนะครับ ฉลองสมณศักดิ์นะครับ และครบ5รอบนะครับ5รอบก็60ปีนะครับผม นี่ อีกบรรทัดหนึ่งก็จะเขียนว่าวัดปากน้ำชุมพรนะครับ จังหวัดชุมพร 10 มีนาคมนะครับ แล้วก็25นะครับ ก็คือ 2525 นะครับ นี่ตัวนี้ก็มาอะอุนะครับ นี่ส่วน หูเหรียญนะครับหูเหรียญก็มีรอยปิ้นอยู่นะครับ นี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างมีลักษณะเป็นขอบข้างปั๊มนะครับ กินลงไปแล้วก็มีรอยฉีกขาดอยู่นะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ขอบข้างปั๊มนะครับ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่ หลวงพ่อท้วมนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอย อีกหนึ่งองค์นะครับผม นี่ ชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงนะครับเหรียญรุ่นแรกก็มีหลายลักษณะนะครับเป็นเหรียญแบบนี้แล้วก็เป็นเข็มกลัดนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงลงยาสีแดงครับ นี่แล้วก็ไกลทองนะครับ พบเห็นอยู่หลายลักษณะนะครับส่วนเรื่องราคาเล่นหานะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ยังไม่แรงมากนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ จะพยายามนำเสนอให้เกือบทุกรุ่นนะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ